เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีจัดประชุมผู้ประกอบการค้าในพื้นที่พิเศษลานล่าง และพื้นที่พิเศษ แปดสิบสี่ ล็อก ข้างสะพานวัดพระรูป ถนนจมื่นศรี และผู้ประกอบการค้าพื้นที่ตลาดสดเทศบาล หนึ่งสอง ถนนจมื่นไวย ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เพื่อทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการ และชี้แจงรายละเอียดต่างๆของการเคลื่อนย้าย ผู้ประกอบการไปยังพื้นที่รองรับชั่วคราว ที่ทางเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีได้เตรียมเพื่อรองรับผู้ประกอบการค้า พร้อมทั้งอำนวยความสะดวก ทั้งนี้เพื่อให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้แบบได้รับผลกระทบน้อยที่สุด และการจับสลากล็อกที่มีการตรวจสอบอุปกรณ์และกล่องที่บรรจุสลาก เพื่อความโปร่งใสและยุติธรรม
การได้สองร้อยกว่าคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะย้ายตลาดครั้งนี้ก็จะมีผลกระทบทั้งหมดเนี่ยนะคะ คนที่จะโดนเต็มๆคือตลาดหมื่นสองนะคะ แล้วก็จะมาเจอ เอ่อแล้วก็จะมีการสร้างหลังคาให้ แปดสิบสี่ ล็อกข้างสะพานวัดพระรูปนะคะ แล้วก็ลานล่างที่ประกอบเป็นผ้าใบเราก็จะทำเป็น กันสาดให้อย่างดีนะคะ ก็จะโดนด้วย แล้วก็จะมีหน้า หน้าอาคารสองซึ่งเป็นเต็นท์นะคะ นั่นก็ไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอันนึงคือจะหมื่นวัย แล้วก็จะหมื่นสีนะคะมาเขาบอกว่าขายดี แต่ว่ามันมีมันมันมีอยู่ตรงว่าถ้าไปคราวเนี้ย คือต้องร้านครบ อย่างเช่นโชห่วย
ทุกตำแหน่งเนี่ยมีที่เช่าหมดเลย ด้วยตลาดมันขายไม่ดีใช่ไหมในตลาดสามเนี่ยมันมีข้างนอกมามาอยู่ก่อนตลาดเขาไปได้ครับเพราะเขามีสัญญาอยู่ ทหารมาคุยแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าเขามาคุยเนี่ยเขามาหารือเพราะแม่ค้าเนี่ยไปสอบถามเขา คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเขาก็ต้องมาตามหน้าที่มาสอบถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมันจัดพอไหมริมเขื่อนอะไรเงี้ยนะเออก็อยากจะเล่าให้เราฟังว่าแค่มาหารือ ยังไม่ได้มีมติอะไรเลยนะว่าจะโอเคตามตามเนี้ยที่เขียนเนี่ยที่ตรงฝั่งวัดพระรูป และแล้วเราเวลาเราตามตัวเนี่ยเราตามได้ เห็นไหมฮะ มีหลายคนเป็นแบบนี้นะเขาก็แจ้งแล้วนะตัวใหญ่เขาแจ้งหมดแล้วนะว่าเขาไปอยู่ตรงไหนตรงไหนอยู่จากฟ้าสยามนะครับหลายคนเลยอาจจะเพาะหนึ่งสองก่อนนะ เอาได้ไหมโอ้โหน่ารักปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิสามัคคีกันดีนะเมื่อเช้าผมบอกสามัคคีกันหมูคนได้สุดท้ายไปอยู่ล็อกมุมสุดโอ้โห เนี่ยเจ้าชัดไหมครับ โซนที่สอง กลุ่มที่ หนึ่งอ่ากลุ่มที่สองอันนี้กลุ่มที่สองเริ่มที่กลุ่มที่สองใช่ป่ะ อ่ากลุ่มที่เจ็ดตั้งแต่กลุ่มที่เจ็ดนะสี่แถวตรงเนี้ยกับสี่แถวตรงเนี้ยนะพอจะลงพื้นที่เนี่ยถ้าจำได้แล้วอ่ะโอ้ตายแล้วฉันจะเอายวงเนี้ยไปอยู่กับยวงโน้นน่ะถ้าต้องแลกถ่ายรูปไปได้ไม่เป็นไร อ่าจับอยู่ได้อ่าไม่เป็นไรนี่ก็จับอยู่ได้ ไม่อ่าเคเบิลถ่ายเป็นต้นแบบเลยครับ ท่านจะกรอกชื่อในนี้มาสี่ท่าน ในนี้เจ้าหน้าที่ลงชื่อกำกับไว้แล้วท่านไปฉีกเปลี่ยนใบไม่ได้ นะครับ เสร็จแล้วอีกหนึ่งใบเก็บไว้ที่เทศบาลเอาไว้ยืนยันกัน นะเอาไว้ยืนยันกันนะใบนี้นะครับอ่า อ่า เริ่มจากด้านโน้นไปนะ ดูไงก็ไม่เห็นครับมันเย็บติดกัน ให้เลือกได้เลยจะเลือกเอาไหนมันสวยมันใหญ่มันกว้างหยิบเลย